แม่ยายจอห์น เลเจนด์ฝากลูกเขยช่วยเชียร์แอนโทเนียขึ้นเวทีมิสยูนิเวิร์ส สองพันยี่สิบสาม เผย เจ็ด เรื่องของแอนโทเนียที่ใครได้รู้จะรักเธอมากขึ้นใกล้เข้ามาแล้วสำหรับการประกวดมิสยูนิเวิร์ส สองพันยี่สิบสาม หลายคนต่างก็รอคอยว่าสาวงามที่จะมาพิชิตมงกุฎครั้งนี้คือใคร ซึ่งในปีนี้ก็ได้มีซุปตาดังระดับโลก อย่างจอห์น เลเจนด์ เจ้าของแกรมมี่อวอร์ด เจ้าของเพลงฮิต All of Me มาร่วมโชว์บนเวทีให้แฟนๆนางงามได้ตื่นเต้นอีกด้วยและเป็นที่ทราบกันดีว่าภรรยาของจอห์น เลเจนด์คือคริสซีไทเกน นางแบบสาวลูกครึ่งไทยนอร์เวย์ ซึ่งคุณวิไลลักษณ์ชัยอุดมไทเกน คุณแม่ของคริสซีนั้นเป็นคนจังหวัดนครราชสีมา เมื่อทราบข่าวว่าแอนโทเนียโพซิลตัวแทนจากประเทศไทยในปีนี้มาจากจังหวัดเดียวกัน คุณแม่จึงไม่พลาดส่งแรงเชียร์ โดยคุณแม่วิไลลักษณ์ได้คอมเมนต์ในเพจหนูน้อยบนยอดเขาอันหนาวเหน็บ ซึ่งได้โพสต์เกี่ยวกับแอนโทเนียได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งในตัวแทนสาวงามจาก ห้า ประเทศ ให้เข้าร่วมกิจกรรมที่พระราชวังแห่งชาติเอลซัลวาดอร์ โดยได้บอกว่าตนได้บอกลูกสาวกับลูกเขยที่ไปร่วมงานประกวดมิสยูนิเวิร์สแล้วว่าให้ช่วยเชียร์แอนโทเนียคนโคราชบ้านเราด้วย พร้อมติดแฮชแท็กโคราชบ้านเอง และแฮชแท็กหลานย่าโมโกจักรวาล ทั้งด้านแฟนๆนางงามหลังเห็นกระแสดังกล่าว ต่างเข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์กันอย่างต่อเนื่อง ส่วนใหญ่หลายคนมองว่าปีนี้ไทยแลนด์มีโอกาสคว้ามงกุฎมิสยูนิเวิร์ส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูแล้วโอกาสได้จังหวะได้ โดยคอมเมนต์จากแฟนนางงามระบุว่านี่ว่าไทยมงเพราะเขาปูทางมาแล้ว นักร้องชายรอบไฟนอล ภรรยาก็เป็นคนโคราช เวทีเป็นรูปตัว X คล้ายปี สองพันสิบแปด ที่ไทยเป็นเจ้าภาพ รอดูเลย หรือบ้างก็บอกว่าเข้าทางนางหมดเลย มงเถอะ เป็นต้น ซึ่งในวันนี้จะพามาทำความรู้จักกับแอนโทเนียโพซิลกับ เจ็ด เรื่องที่ใครหลายคนได้รู้จะหลงรักเธอมากขึ้นกว่าเดิม แอนโทเนียโพซิลมีชื่อเล่นว่าแอน เป็นลูกครึ่งไทยเดนมาร์ก เกิดเมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ปัจจุบันอายุ ยี่สิบหก ปี เธอเติบโตมาจากครอบครัวที่ผสมผสานสองวัฒนธรรม คุณพ่อเป็นชาวเดนมาร์ก คุณแม่เป็นชาวไทย จังหวัดนครราชสีมาขณะทั้งด้านการศึกษานั้น แอนจบการศึกษาระดับปริญญาตรี หลักสูตรนานาชาติ สาขาวิชาการตลาดและประชาสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยนานาชาติสแตมฟอร์ด ในวัยเด็กนั้น แอนเคยอาศัยอยู่ เจ็ด ประเทศ สิ่งนี้ที่ทำให้เธอได้เรียนรู้การใช้ชีวิต และเห็นถึงความแตกต่างของสภาพแวดล้อม และบุคคลต่างเชื้อชาติและแอนโทเนียไม่ได้มีดีแค่ความสวย เพราะเธอเป็นอีกหนึ่งนางงามที่คืนประโยชน์ให้แก่สังคม เห็นได้จากการเป็นผู้ก่อตั้งบริษัท และคิดค้นผลิตภัณฑ์ที่ดูแลผิวที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งทุกคำสั่งซื้อจะสมทบทุน หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐให้กับโครงการ Letter Step ของตนเอง ซึ่งทำอย่างต่อเนื่องมามากกว่า ห้า ปี สำหรับโครงการ Letter Step เป็นองค์กรการกุศลที่มีจุดประสงค์ต่อเติมความสุขและสร้างความฝันให้กับน้องๆที่ต้องการความช่วยเหลือ ขาดแคลนและขาดโอกาส เพื่อสร้างสรรค์สังคมที่แข็งแรงและปลอดภัย แอนได้เคยเปิดใจผ่านรายการคุยแซบโชว์เล่าชีวิตในอดีตว่าเคยไม่มั่นใจในตัวเองเพราะว่าเคยโดนบูลลี่ว่าอ้วนดำและเข้าวงการไม่ได้รวมถึงเคยนั่งร้องไห้และคิดว่าไม่มีอะไรที่จะทำให้ตัวเอง happy แต่สุดท้ายเธอก็ได้กำลังใจที่ดีจากครอบครัวเปลี่ยนความคิดและผลักดันตัวเองให้ไปถึงฝันระดับจักรวาลโดยแอนได้เคยพูดให้กำลังใจคนที่โดนตัดสินจากภายนอกหรือคนที่โดนบูลลี่ไว้ด้วยว่าแอนอยากฝาก message ไปให้ทุกคนว่าถ้ามีความฝันอะไรให้ตามเลยถ้าคุณไม่เชื่อใจในความสามารถของตนเองอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดความคิดเห็นของคนอื่นอาจจะไม่ได้ดีที่สุดอาจจะ negative ก็ได้แต่ถ้าคุณรู้ว่าคุณมีความสามารถอะไรขอให้มั่นใจในสิ่งนี้อย่างเดียวและผลักดันตัวเองไปให้ถึงจุดที่ฝันไว้สำหรับการประกวด Miss Universe ครั้งที่ เจ็ดสิบสอง จะถ่ายทอดสดทาง เจ เอ็น เค สิบแปด Top News ในเวลาประเทศไทยโดยแบ่งออกเป็น สาม รอบได้แก่รอบคัดเลือกหรือรอบ Preliminary วันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีถึงเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาในรอบชุดประจำชาติวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีถึงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสิบห้านาทีในรอบตัดสินวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เจ็ดนาฬิกาทางช่อง เจ เค เอ็น สิบแปด Top News หรือทาง YouTube เจ เอ็น เค สิบแปด YouTube Miss Universe และ Facebook Hello Universe โดยในปีนี้ทางองค์กร Miss Universe ได้ประกาศปรับเปลี่ยนเงื่อนไขข้อจำกัดด้านอายุของผู้เข้าประกวดในการประกวด Miss Universe โดยอนุญาตให้ผู้หญิงที่แต่งงานแล้วหรือผ่านการหย่าร้างหรือผู้หญิงที่มีบุตรรวมไปถึงไม่จำกัดอายุและเปิดโอกาสให้สาวข้ามเพศสามารถเข้าร่วมประกวด Miss Universe ได้